หอยหวานเนี่ยมันต้องเผานะพี่น้องเนาะ อืม นี่ ตำซั่วหอยหวานจ้า ปาดพี่น้องเต็มถาดอ้าเนี่ยพี่น้องค่ะเราโรยด้วยแคบหมูลงไปนะคะ โอ้ ผักเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั่วหอยหวานจ้าพี่น้องเต็มถาดอ้าเนี่ยอยู่พี่น้องค่ะมึงเนี่ยอันนี้เต้าหู้กะโรยกากหมูไปแล้วนะคะผักของเฮาก็สิมีผักสลัดนะคะมีถั่วงอกมื้อนี้ผักบ่หลายพี่น้องจ้าบ่ได้ไปตลาดมาลุยคำใหญ่ๆไปน้ำเต้าหู้พี่น้องขออนุญาตใส่มือโลดนะคะพี่น้องค่ะมึงนะ ปาด คุณนะมา มึงนะพี่น้องอุ้ยฝนก็สิอันลงเม็ดปอแปกปอแปกพี่น้องค่ะ อืม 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 ขนมจีนเส้นสดนะคะพี่น้อง เป็นเหนียวดีดี อืม อืม พี่หอยหวานพี่น้อง อืม พี่น้องค่ะอืม อืม ฝนลงเม็ด อืม ทำยังไงพี่น้อง อืม จริงๆอัน หอยหวานเนี่ยมันต้องเผานะพี่น้องเนาะ อืม นี่ไง อืม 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 ครับหมู แขวกับอัน เล็กนะคะพี่น้องแขวกระดัดฟันมันก็สิกินยากๆแน่นิดนึง อืม มันก็อย่างนั้น อืม อืม จริงๆอันเวลาเผาแล้วมันดึงออกแบบนี้ได้เลยพี่น้อง อืมน้ำมันก็อยากน้ำคักแน่ โอ้ย หมอนใส่พี่น้อง โอ้ยโอ้ย อืม อืมงาม อืมนัวค่ะพี่น้อง อืม แซ่บไหม อืมพี่น้อง ลืมผักกันจ่อง อืมคักแน่พี่น้อง แซ่บหอย อืม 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 โอ้ยเผ็ดเท่าพี่น้อง น้ำ โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืมอืมอย่าง หากับตัวง่ายไงพี่น้อง อ้วนพี่ อืม เผ็ด เป็นแห้งพี่น้อง อืม อืม ผักไงพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม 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 สุดยอดมากค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวหุ่นในคลิปนะคะต่อไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พอสำนีคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ